วิธีขับตัว Vigo ที่เป็นแปลงไฟฟ้าแล้วนะครับ สังเกตว่ามันจะมีตัวจอนี้เพิ่มมานะ ใช้งานก็คือเราก็เสียบกุญแจเหมือนปกตินี่แหละ มันก็จะขึ้นตัวแดชบอร์ดตัวนี้ มันก็จะมีพวกเปอร์เซ็นต์แบตบอกนะครับ แล้วก็ระยะทางคงเหลือทริป ความเร็วนะครับ power การใช้งานอะไรต่างๆ หน้าปัดคล้ายๆรถ EV สมัยนี้เลยนะ ทีนี้ถ้าเราจะสตาร์ทให้ contactor high volt มันเปิดใช่ไหมตอนนี้แบตมันยังไม่ได้จ่ายมานะ high volt เราก็ทำการเหมือนกดสตาร์ททีหนึ่งตอนนี้ contactor มีการสั่งต่อละ ก็คือเราสามารถขับได้ละ ตัว high volt จ่ายนะครับ เข้าเกียร์นะครับ ก็จะเป็นเกียร์แบบนี้เลย ไม่ได้มีเกียร์เหมือนที่เราขับรถ ICE แล้วนะครับ แอร์ก็เปิดตรงนี้นะครับ เวลาจะไปเราก็โยกมาใช่ไหม มันจะขึ้น D ทีนี้ก็ไปได้เลย กดเบรกมือครับ เหยียบไปได้เลย ขับง่ายครับ เป็นรถกระบะที่แบบขับเหมือนรถไฟฟ้าปกติเลยนะ กลายเป็นว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ามันขับคล่องขึ้นสะดวกขึ้นมากเลย พวงมาลัยก็เป็นpower นะครับ แต่ว่าเป็นระบบปั๊มไฟฟ้าแทน เพราะว่ามันไม่ได้มีเครื่องยนต์มาฉุดแล้วใช่ไหม เบรกก็เป็น vacuum ปั๊มเบรกไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ เร่งมันก็ถือว่าอัตราเร่งดีนะ เหยียบอย่างเดียวเลย เหมือนรถเกียร์ออโต้ทั่วไปอ่ะ มอเตอร์คันนี้จะอยู่ที่ข้างหลังนะครับ จะอยู่ที่เพลาเลยนะครับ ไม่มีเสียงเครื่องไม่มีอะไรไม่ต้องชิฟเกียร์ แต่หน้าปัดตัวนี้อาจจะยังไม่ได้จูนให้มัน sync กับตัวจอนะครับ เราจะดูหน้าจอตรงกลางเป็นหลักนะครับ